มาคันธิยาอันว่าพระนางมาคันธิยา มหาชนัง ยังมหาชน อโกสาเปตวา ทรงให้ด่าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาอสกลตีไม่ทรงอาจอยู่ ปลาเปตุงเพื่ออันทรงยังพระศาสดาให้เสด็จหนีไป จินเตตวาทรงดำริแล้วว่าอาหังอันว่าเรากริสามิจักกระทำกิงนุโขอย่างไรหนอแล อิติดังนี้ จินเตตวา ทรงดำริแล้วว่าอิ อิมาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านี้ เอตัสสะสมนัสสะโคมตัสสะ โคตมัสสะ อุปัฏฐัมพภูตาเป็นหญิงผู้มีความอุปถัมภ์แก่พระสมณะผู้โคดมนั่นเป็นแล้วโหนติย่อมเป็น อหังอันว่าเรากริสามิจักกระทำพยาสนังซึ่งความชิบหาย เอตาสังอิทินังแก่หญิงทั้งหลายเหล่านั้น อิติดังนี้ กโลนตีทรงกระทำอยู่ อุปัฏฐานังซึ่งการบำรุง สุราปานัฏฐาเน ในที่อันเป็นที่สวยซึ่งน้ำจันทร์รัญโยของพระราชา เอกทิวสังในวันหนึ่งปหินิทรงส่งไปแล้วศาสนังซึ่งข่าวสาร จุลปิตุแก่อา ชาปนะเหตุกัง มีอันให้รู้ว่ากีฬาได้ยินว่าอัตโถอันว่าความต้องการ กุกุเตหิ ด้วยไก่ทั้งหลาย เมของฉันอัฐิมีอยู่ จุลปิตาอันว่าอาคเหตวาถือเอาแล้ว วาตุกุกุเต ซึ่งไก่ตัวตายแล้วทั้งหลาย อัฏฐแปดตัว สชีวะกุกุเต ซึ่งไก่ตัวเป็นไปกับด้วยความเป็นอยู่ทั้งหลาย อัฏฐแปดตัว อาคัจจตุจงมา จาปนะก็แล จุลปิตาอันว่าอา อาคัจจตวา ครั้นมาแล้ว ทัตตวา ยืนอยู่แล้ว โสปานะมัฏฐเก ในที่สุดแห่งบันได นิเวเทตวาบอกแล้ว อัตโน อาคตภาวังซึ่งความที่แห่งตนเป็นผู้มาแล้ว วัจเนครั้นเมื่อพระดำรัสว่า จุลปิตาอันว่าอา ปวิสตุจงเข้าไปอิติดังนี้ รัญญาอันว่าพระราชา วุเตปิแม้ตัดแล้ว อปวิสิตวาไม่เข้าไปแล้ว ปหินตุจงส่งไปสชีวะกุกุเต ซึ่งไก่ตัวเป็นไปกับด้วยความเป็นอยู่ทั้งหลายอัฏฐาแปดปฐมังก่อนปหินะตุจงส่งไปกุกุเต ซึ่งไก่ทั้งหลายอิตเลนอกนี้ ปัจฉาในภายหลังอิติดังนี้ เป็นเหตุ จะอหนึ่ง สามาคันธิยา อันว่าพระนางมาคันธิยานั้น อัฏฐาสีได้ประทานแล้ว ลัญจัง ซึ่งสินจ้าง จุลุปัฏฐากัสสะแก่จุลุปัฏฐากะปัฏฐากจุลุปัฏฐากวจเนนะด้วยพระดำรัสว่าตวังอันว่าเจ้ากเรยาสีพึงกระทำวจนังซึ่งคำเมของเราอิติดังนี้ มาคันธิโยอันว่า นายมาคันธิยะ อาคันตวามาแล้วปุคลังยังบุคคลนิเวทาเปตวาให้กับ ให้กราบทูลแล้วรัญโยแก่พระราชาวจเนครั้นเมื่อพระดำรัสว่าจุลปิตาอันว่าอาปวิสตุจงเข้าไปอิติดังนี้รัญญาอันพระราชาวุเตตรัสแล้ว อาหากล่าวแล้วว่าอาหังอันว่าเรา นะปวิสามิจะไม่เข้าไปอาปานะภูมิภูมิงสู่ภาคพื้นเป็นที่เสวยรัญโยของพระราชาอิติดังนี้ อิตลามาคันธิยาอันว่าพระนางมาคันธิยานอกนี้ไปหินิทรงส่งไปแล้วจูรุปัฏฐากังซึ่งจูรุปัฏฐากะวจเนนะด้วยพระดำรัสว่าตาตะแหน่พ่อตวังอันว่าเจ้าขัดฉาจงไปสันติกังสู่สำนักจุลปิตุของอามะมะของเราอิติดังนี้ โสจุรุปัฏฐาโกอันว่าจุรุปัฏฐากนั้นคันตวาไปแล้วอาเนตวา นำมาแล้วสาชีวะกุกุเตซึ่งไก่ตัวเป็นไปกับด้วยความเป็นอยู่ทั้งหลายอัฏฐาแปดเตนะมาคันธิเยนะทินเนอันอันนายมาคันธิยะนั้นให้แล้วอาหากาบทูลแล้วว่าทเว ข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพ ปัณณากาโลอันว่าเครื่องบรรณาการปุโรหิเตนะอันปุโรหิต ไปหิโตส่งมาแล้วอิติดังนี้ราชาอันว่าพระราชาอาหาตรัสแล้วว่า อุตริพังโคอันว่าแกงอ่อม ภัทโกวตาอันเจริญหนออุปันโนเกิดขึ้นแล้วโนแก่เราทั้งหลายโกนุโขอันว่าใครหนอแลปเจยะพึงแกงอิติดังนี้ มาคันธิยาอันว่าพระนางมาคันธิยาอาหากราบทูลแล้วว่า มหาราชมหาราชะข้าแต่มหาราชเจ้า อิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายปัญจสตาผู้มีร้อยห้าเป็นประมาณ สมาวตีประมุขา มีพระนางสมาวดีเป็นหน้าโดยความเป็นประธานนิกัมมะนิกัมมา ผู้มีการงานออกแล้ววิจารันติย่อมเที่ยวไปตวังอันว่าพระองค์เปเสหิขอจงทรงส่งไป ตาสังอิทธินังแก่หญิงทั้งหลายเหล่านั้นตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นปจิตวาแกงแล้วอหริสันติจะนำมาอิติดังนี้ราชาอันว่าพระราชาเปเสสิทรงส่งไปแล้ววัจเนนะด้วยพระดำรัสว่าตวังอันว่าเจ้า ขัดฉะจงไปทัตวาให้แล้ว ตาสังอิทินางแก่หญิงทั้งหลายเหล่านั้นทีละได้ยินว่าตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นอทัตวาไม่ให้แล้วหัตเถในมืออัญญสะ ปุคลัสสะของบุคคลอื่น กุกุเตยังไก่ทั้งหลายมาเลตวาให้ตายแล้วสยังเอวะเองนั่นเทียวปัจจันตุจงแกงอิติดังนี้ จุรุปัฏฐาโกอันว่าจุรุปัฏฐาก สัมปติฉิตวารับพร้อมแล้วว่าทเวข้าแต่พระองค์ผู้ทรงฤทธิเทพสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ คันตวาไปแล้ววัตวากล่าวแล้วตถาเหมือนอย่างนั้น ตาหิอิถีหิ ปฏิขิตโตผู้อันหญิงทั้งหลายเหล่านั้นห้ามแล้วว่า ไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายนักโลมะย่อมไม่กระทำปาณาติปาตังซึ่งปาณาติบาตอิติดังนี้ อาคันตวามาแล้วอาโลเจสีกราบทูลแจ้งแล้วอาถังซึ่งเนื้อความตังนั้นลันโยแก่พระราชา มาคันธิยาอันว่าพระนางมาคันธิยาอาหากราบทูลแล้วว่า มหาราชาข้าแต่มหาราชเจ้าตังกัมมังอันว่ากรรมนั้นเตอันพระองค์ จิตตังทรงเห็นแล้วหรือ อิทานี้ในการนี้ตวังอันว่าพระองค์ชานิสสิ จะทรงทราบกรณังวาซึ่งการกระทำหรืออกรณังวาหรือว่าซึ่งการไม่กระทำ ปาณาติปาตัสสะซึ่งปาณาติบาต ตาสังอิถีนัง แห่งหญิงทั้งหลายเหล่านั้นทเว เทวะข้าแต่พระองค์ผู้ทรงฤทธิเทพตวังอันว่าพระองค์ วเทหิจงตรัสว่า ตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นปจิตวาแกงแล้ว เปเสนตุจงส่งไป สมนัสสะแก่พระสมณะโคตมัสสะผู้โคดม อิติดังนี้อิติดังนี้ราชาอันว่าพระราชาวัตวาตัดแล้วตถาเหมือนอย่างนั้นปะเปเสสิทรงส่งไปแล้ว อิตโลจุลปัฏฐาโกอันว่าจุลปัฏฐากนอกนี้คเหตวาขัดฉันโตวิยะไปราวกับว่าถือไปอยู่กุตวาเป็น คันตวาไปแล้วทัตวาให้แล้ว กุกุตเตซึ่งไก่ทั้งหลายเตเหล่านั้น ปุโรหิตตัสสะแก่ปุโรหิตคเหตวารับแล้ว มัตตะกุเกกุเตมะตะกุกุเต ซึ่งไก่ตัวตายแล้วทั้งหลาย เนตวานำไปแล้วสันติกังสู่สำนักตาสังอิทินังของหญิงทั้งหลายเหล่านั้น อาหะ กล่าวแล้วว่ากีละได้ยินว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปจิตวาแกงแล้ว กุกุเตซึ่งไก่ทั้งหลายอีเมเหล่านี้ปหินะถะจงส่งไปสันติกังสู่สำนักสาธุของพระศาสดาอิติดังนี้ ตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นวุตวากล่าวแล้วว่าสามิแด่นายตวังอันว่าท่านอาหาระจงนำมาเถิดอีทางปัจจนังนามะชื่อว่าอันว่าแกงนี้กิจจางเป็นกิจอัมหากังแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ปัจจุคันตวาต้อนรับแล้วคันหิงสุถือเอาแล้วโสจุรุปปัฏฐาโกอันว่าจุรุปปัฏฐากนั้น อาคันตวามาแล้ว สันติกังสู่สำนักรัญโยของพระราชารัญญากิงตาตาอิติ พุทโธผู้อันพระราชา ตรัสถามแล้ว ว่าแน่พ่ออันว่าอะไรดังนี้ อาจิกขิ ทรงทราบแล้วว่า วจเน ครั้นเมื่อคำว่า ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย ปจิตตวา แกงแล้ว เปเสถะจงส่งไป สมณสะแก่พระสมณโคตมโคตมัสสะ โคตมัสสะ ผู้โคดมอิติดังนี้ วุตตมัตเตเอวะ เป็นคำสักว่าอัน พระองค์กล่าวแล้วนั่นเทียว สติมีอยู่ตาอิทิโยอันว่า หญิงทั้งหลายเหล่านั้น อาคันตวามาแล้วปฏิมัคคามัคคังสู่หนทาง สู่หนทางตอบ คันหิงสุ คันหิงสุถือเอาแล้วอิติดังนี้ มาคันธิยาอันว่าพระนางมาคันธิยาอาหากราบทูลแล้วว่า มหาราชาข้าแต่มหาราชเจ้า ตวัง อันว่าพระองค์ ปัสสะจงทอดพระเนตรเถิด ตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้น กโลนติ ย่อมกระทำ ตุมหาทิสานังปุคลานัง แก่บุคคลทั้งหลายผู้เช่นกันด้วยพระองค์ ณหามิได้ วจเนครั้นเมื่อคำว่า ปัตถนาอันว่าความปรารถนาผิทาในภายนอกอัตถิมีอยู่ ตาสังอิทินางแก่หญิงทั้งหลายเหล่านั้นอิติดังนี้มยาอันว่าหม่อมฉันวุตเตกราบทูลแล้วว่า กราบทูลแล้ว ตวังอันว่าพระองค์นะ สัทธหสิ ย่อมไม่ทรงเชื่ออิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชาสุตวาปิ แม้ทรงสดับแล้วตังวัจนังซึ่งคำนั้น อธิวาเสตวาทรงยังคำนั้นให้ทับแล้ว ตุนหีเอวะทรงเป็นผู้นิ่งนั่นเทียว อโหสิได้เป็นแล้ว อาคันธิยาอันว่าพระนางมาคันธิยาจินเตสิ ทรงดำริแล้วว่าอาหัง อันว่าเรากริสามิจักกระทำ กิงนุโขอย่างไรหนอและอิติดังนี้ จบ